สวัสดีครับแฟนเพจช่อง ตัวเลขพารวยหวยเด็ด วันนี้ ทางช่องจะมานำเสนอตัวเลขเด็ดๆดีๆ ดังนี้นะครับ
สวัสดีครับแฟนเพจทุกท่านคลิปนี้จะนำเสนอเกี่ยวกับ ตัวเลข เด่นนะครับเด่นบนเท่านั้นซึ่งทาง ช่องมองดูแล้วว่า ของเจ้านี้นะครับรู้สึกว่าจะเข้าดีมาต่อเนื่องนะครับของ @KE เนี่ยครับก็เลย จะมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชม รับฟังกันวันนี้ สำหรับแนวทางวิ่งบนหนึ่ง ขออภัยครับ สำหรับแนวทางวิ่งบนประจำงวดวันที่1พฤศจิกายน 2563นะครับเจ้านี้ให้เลขเด่น เลข8กับเลข9นะครับ มาดูกันที่หลักร้อยบนนะครับหลักร้อยบนให้มาแล้ว12ครั้ง ครั้งนี้เป็นครั้งที่13นะครับ ก็ สถิติก็ดูได้นะครับก็ เข้าทุกงวดนะครับหลักร้อยบนให้มาแค่4ตัวเลข เข้าทุกงวดงวดที่ผ่านมาก็เลขออก3ตัวท้ายรางวัลที่1 051ก็เลข0ก็เข้านะครับ พอถือว่าให้มาแค่4ตัวเลขนะครับ ก็เข้า จากทั้งหมดที่มันมี10ตัวเลขให้4ตัวเลขนี่ก็ถือว่าแม่นพอสมควรนะครับ งวดนี้หลักร้อยบนนะครับให้เลข9เลข1เลข4และก็เลข3นะครับ จะแม่นหรือไม่แม่นตามกันต่องวดนี้เลยนะครับ มาดูกันต่อนะครับสำหรับหลัก10หลักหน่วยบน ก็ ให้มาแล้ว12งวดเหมือนกันนะครับ หลัก10หลักหน่วยบนมาอย่างน้อย1ตัวนะครับก็เข้า มาตลอดนะครับ งวดนี้ วันที่1พฤศจิกายน 2563 นี้ เขาก็ให้เลขเด่นที่เลข9เลข8และก็เลข4นะครับ ผลจะเป็นยังไงก็ รอติดตามกันได้เลยนะครับ มาดูสูตรของเขาอีกสูตรหนึ่งเหมือนกันครับแต่สูตรนี้ให้มาแล้ว18งวดนะครับ ไม่ผิดนะครับไม่ผิดสักครั้งนะครับ18งวดที่ผ่านมาหลัก10หน่วยบน แต่สูตรนี้จะมีตัวเลข เยอะขึ้นมาหน่อยนะครับก็คือตัวเลข5ตัวนะครับ สำหรับงวดที่แล้วก็051ก็เข้านะครับเขาให้8 9 0 1 2ก็เข้าครับงวดก่อนหน้านู้นก็0 1 2 3 4นะครับ เลขออก893ก็เข้าเลข3นะครับ ทีนี้มาดูงวดนี้ครับงวดประจำวันที่1 พฤศจิกายน 2563 เขาก็ให้เลข เด่นหลัก10หน่วยบนนะครับ ให้มา5ตัวมาอย่างน้อย1ตัวนะครับก็ได้แก่เลข6เลข7เลข8เลข9และก็เลข0ครับ ลองดูครับ จะเข้าไหมงวดนี้ งวดที่19นะครับสำหรับสูตรนี้18งวดที่ผ่านมาไม่ผิดสักครั้งนะครับ สำหรับสูตรนี้เป็นสูตรแต้มรวมนะครับแต้มรวม3ตัวนะครับอย่างงวดที่แล้วนี่เลขออก051นะครับ แต้มรวมก็คือเอาเลข3ตัวเนี่ยมารวมกันนะครับก็ รวมกันก็ได้6นะครับ ซึ่งแต้มรวมเขาก็ให้ไว้6 5 7 8 1 2นะครับก็แต้มรวม6ก็ ถูกนะครับ ก็ถือว่าแม่นนะครับสถิติย้อนหลังก็ดูได้นะครับก็ เข้าทุกงวดนะครับ มีผิดอยู่แต้มรวมมีผิดอยู่2ครั้งครับช่วงต้นๆของสูตร หลังจากนั้นก็เดินดีมาตลอด งวดนี้แต้มรวม3ตัวบนนะครับ ได้แก่9 8 0 1 4 และก็5นะครับ ท่านผู้ชมลองดูนะครับว่างวดนี้จะเข้าไหม ใครชอบแนวทางเอาเป็นแต้ม3ตัวแต้ม3ตัวรวมดูนะครับก็ลองดูครับ ทีนี้มาดูอีกสูตรครับแต้ม รวม2ตัวบนนะครับ งวดที่แล้ว2ตัวบนออก51ครับก็รวมก็ได้6ก็สูตรที่เขาให้มาก็มี6 5 3 2 0 4นะครับแต้มรวม2ตัวบนก็เข้านะครับ ก็ถือว่าเข้าก็สูตรก็เดินดีมาครับก็ผิดงวดแรกเลยครับที่ทำมาก็หลังจากนั้นก็เดินดีมาตลอด ลองดูย้อนหลังก็ได้ครับว่าสูตรเดินมาประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับงวดนี้นะครับ แต้มรวม2ตัวบนก็คือเลข1เลข0เลข8เลข7เลข5และก็เลข9นะครับ ลองดูครับ ว่าจะยังเดินต่อไหมสำหรับสูตรนี้ มาดูอีกสูตรครับเป็น แต้มรวมหลักร้อยกับหลักสิบนะครับ ซึ่งงวดที่แล้วเนี่ยหลักร้อยกับหลักสิบก็คือ05นะครับก็ รวมกันก็ได้5นะครับเลขที่เขาให้มาแต้มรวมก็มี1 4 2 7 0 5ครับก็เข้าแต้มรวม5พอดิบพอดีเลยครับตัวเลขสุดท้าย สำหรับงวดนี้แต้มรวมหลักร้อยหลักสิบ คือหมายเลขอะไรนั้น ก็มาดูครับเขาให้มานะครับหมายเลขแต้มรวม หลักร้อยหลักสิบนะครับคือหมายเลข4เลข7เลข5เลข0เลข3เลข8ครับ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับ ว่า จะเข้าไหมสำหรับ สูตร3ตัวบนเนี่ยครับมีทั้งแต้มหลักร้อยหลักสิบแต้ม2ตัวหลักสิบหลักหน่วยมีแต้มรวม3ตัวนะครับก็ลองไปพิจารณากันดู ส่วนอีกชุดนะครับเป็นแต้มล่างนะครับแต้มล่าง ก็ วันที่ผ่านมานะครับออก38นะครับแต้มล่างรวมเป็น1ก็ สูตรที่เขาให้มาก็มี7 5 1 8 6 9ครับก็ถูกนะครับ แต้มรวมล่างก็ถูกครับงวดนี้1พฤศจิกายน 2563 แต้มรวม เลขล่างนะครับ2ตัวล่าง2ตัวท้ายนะครับ ได้แก่เลข2 0 6 3 1 4ก็ลองเอาไป ดูนะครับเผื่อใครที่หาเลข ชอบแนวทางตัวเลขในการคำนวณนะครับก็จะได้ไปเป็นแนวทาง จับใส่กับสูตรของตัวเองดูครับสูตรทุกสูตร ไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับมีหลุดบ้างเข้าบ้างเป็นธรรมดาครับ มาดูผลการจับคู่ดูนะครับ สำหรับ KE เนี่ยนะครับ ก็วางฟรีอย่าดราม่านะครับไม่ใช่เทวดาจะได้ถูกทุกงวดสโลแกนของเขานะครับ หลัก10หน่วยครั้งที่1หลัก10หน่วยครั้งที่2นะครับ ก็งวดที่ผ่านมาก็เข้า51นะครับหลัก10หน่วยครั้งที่1ให้0 1 2 8 10หน่วยครั้งที่2ให้5 4 3 7นะครับก็เข้า51นะครับก็ดูครับก็เข้าจริงๆครับวันนี้10หน่วยครั้งที่1ให้เลข7 8 9 5 10หน่วยครั้งที่2ได้เลข2 1 0 4นะครับ ปรากฏว่า2สูตรเนี่ย ไม่ชนกันนะครับไม่ชนกันสักสูตรนะครับก็ มาจับคู่ให้ได้นะครับจับคู่ก็ได้ทั้งหมดชุดตัวเลขอยู่16ชุดตัวเลขนะครับ ก็ได้แก่เลข72 71 70 74 82 81 80 84 92 91 90 94 52 51 50 54ครับ ต่อยังไงก็ อย่าลืม กลับตัวเลขด้วยนะครับ เพราะว่านี้เป็นตัวเลขออกมาจากสูตรไม่ได้มีหลักใดหลักหนึ่งยึดเป็นเกณฑ์ ทีนี้ก็มาดูอีก ของแอดอีกแอดหนึ่งครับของแอดอาจารย์ธนากรนะครับ ก็บอกว่า ให้มาทั้งหมดแล้ว42งวดยังไม่ผิดนะครับ อันนี้เป็นตัวเลขดับล่างนะครับตัวนี้อันนี้เอามาเสริมกับชุดนี้เฉยๆไม่ใช่ตัวเลขที่จะออกนะครับอันนี้ตัวเลขดับล่างนะครับ อันนี้ชุดแถมเฉยๆนะครับชุดนี้ ก็หลักๆก็ดูชุดแรกนะครับชุดนี้ชุดแถมก็ตัวเลขอะไรนั้น ช่องไม่ขออ่านแล้วกันนะครับเพราะมันเป็นตัวเลขดับก็ไม่น่าลงทุนครับ พอดีเอาเข้ามาก็เลย เอาให้ดูไปเลยแล้วกันครับครับขอบคุณมากครับสำหรับ ท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้นะครับก็ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกท่านนะครับ
ยังไงถ้า แฟนๆชอบ คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รอชมคลิปดีๆของช่องในโอกาสถัดไปด้วยนะครับ